ถึงแล้วครับ ท่าฝรั่ง ท่าฝรั่งคืนนี้จะพักที่นี่ ท่าฝรั่งวังศรีคราม ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถที่ท่าฝรั่ง ด้านขวาก็จะเป็นที่พัก ที่พักท่าฝรั่ง ท่าฝรั่งวังศรีคราม เป็นแพที่พักนะครับ บรรยากาศท่าฝรั่ง ที่เมืองท่าแขก จำปาสักนะครับ ท่าฝรั่ง นี่คือสะพานสีส้ม ข้ามแม่น้ำ ย่างข้ามแม่น้ำโดนบ่ สองฝั่งก็จะเป็นแพอาหาร เป็นแพที่พัก ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่พักนะครับ นี่คือบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ผมเดินมาสะพานสีส้มและดูบรรยากาศรอบๆ ของท่าฝรั่ง ให้ดูรอบๆ ทิศเลยนะครับ ท่าฝรั่งวังศรีคราม ที่เมืองท่าแขก บรรยากาศรอบๆ นะครับ ดูเขาหินปูนสวยงาม ฝั่งนี้วิวสวย ฮิมฝั่งแม่น้ำโดนยามแลงครับ บรรยากาศ นี่คือที่พักอยู่ท่าฝรั่ง เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน นี่บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศตอนค่ำๆ 6 โมงแลงเศษๆ นี่บรรยากาศ นี่คือกินข้าวแลงอยู่ฮิมแม่น้ำโดน
ผัวก็บ่ถามหา
ไปสนามหลวงหวา
บ่แล้ว ไปช่องสะงำ
กินข้าวแลงฮิมแม่น้ำโดนอาหารแซ่บๆ
ช่องสะงำ
บรรยากาศ
นั่นแหละครับ ไปอันนี้ก็
สบายๆ
ไป
บรรยากาศซี้นดาด
บ่มีเงิน บ่มีเงิน
มาปั๊บ
บ่ติด
นี่ค่ะพี่เสือเขาเรียก ครับผม ปุ๊บมาปั๊บ
โอ้ ซี้นดาดอยู่ ซี้นดาดอยู่ฮิมแม่น้ำโดน ยามมื้อแลงบรรยากาศ บรรยากาศสบายๆ นี่บรรยากาศฮิมแม่น้ำโดน
สวัสดีค่ะ
ครับผม แม่น้ำโดน
มื้อแลงจะโดนไหมครับ
โดน
มื้อแลง
ดูบรรยากาศ เขาหินปูนสวยงาม ยามแลง
ตอนกลางคืนกับตอนกลางวันคนละฟีลเลย
วิวสวยตอนเย็นๆ นี่ฮิมแม่น้ำโดนครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดแพอีก ทำแพต่อเติมที่พักไม่พอนักท่องเที่ยว บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่พักอยู่ที่ท่าฝรั่งนะครับ ท่าฝรั่ง ท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว ให้ชมรอบๆ ที่พักที่แพแม่น้ำโดนนะครับ ผมจะเดินไปอีกด้านฝั่งแม่น้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นแพร้านอาหาร ที่นั่งดื่มนั่งทานกัน ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ดู และนี่ก็คือแม่น้ำโดนตอนเช้าๆ ที่ท่าฝรั่งวังสีคราม แต่ตอนนี้หน้าฝนก็อาจจะไม่เป็นสีครามเท่าไหร่นะครับ นี่คือบรรยากาศตอน 6 โมงเศษๆ บรรยากาศเงียบสงบยังไม่มีใครตื่นนะครับ ติดฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาหินปูน เป็นเขาหินปูน ติดแม่น้ำโดน ฝั่งโน้นก็จะมีหมอกลงสวยงาม มองไปด้านนี้ก็จะเป็นที่พักที่แพแม่น้ำโดน ที่ท่าฝรั่ง เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนนะครับ ก็นักท่องเที่ยวเริ่มจะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะเดินผ่านไปฝั่งโน้นนะครับ แพริมแม่น้ำโดนนะครับ ที่ท่าฝรั่ง เมืองท่าแขก แต่ละแพก็จะมีเรือให้พายนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาพายเรือตอนเย็นๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้เดินไปชม เดินชมแพต่างๆ นี่ครับเรือ ด้านหน้าก็จะเป็นแพลักษณะนี้ ทิวเขาฝั่งโน้นก็จะหมอกเริ่มลงตอนเช้าๆ อากาศตอนเช้าๆ นะครับ ดริปกาแฟกับ VIP รถตู้ VIP นนทการท่องเที่ยวเนี่ย นี่ ดู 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 มีกา มีอุปกรณ์ โอ้ อุปกรณ์ครบ
ให้พี่เสือ
บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่ริมแม่น้ำโดน ก็จะมีสาวๆ มานั่งรอ เป็นสาวๆ เป็นวัยรุ่นรุ่นแรก
เอาปิดหน้าก่อน
รุ่นแรก
เอาปิดหน้าก่อน บ่เห็นดอก
ด้านโน้นก็จะเป็นเขาหินปูน ริมแม่น้ำโดนนะครับ บรรยากาศแพก็จะมีเรือคายักสำหรับพายตอนเย็นๆ โอ้ แมลงปอเยอะ ตอนเช้า นี่แหละแม่น้ำโดน ไม่ได้โดนเหรอครับ เมื่อคืนนี้ก็พายเรือที่แม่น้ำโดน นี่คือบรรยากาศ โอ้ย ลมพัด ก่อนในการดริปกาแฟ นนทการการท่องเที่ยว ผู้พันนนท์หรือสารวัตรนนท์ นี่ครับ นี่ครับ หวดน้อยค่อยรัก นี่หวดน้อยดริปด้วยนี่ ตอนนี้รอน้ำเดือดก่อนนะครับ อุปกรณ์นี่ นี่เป็นปาท่องโก๋
แต่เมื่อวานแล้วแม่นบ่ครับ
แต่เมื่อเช้าวานนี้ จาก เราซื้อที่ไหน ท่าแขก
บ่แม่นบ่พูดนะครับ
ไม่ใช่
อยู่เลย อยู่
ตอนเช้า นครพนม เป็นกาแฟเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ปาท่องโก๋
เป็นปาท่องโก๋เมื่อปีที่แล้วที่เขามาเที่ยวเขาวางไว้แล้วกินไม่หมด
แล้วก็เลยหยิบมา
แล้วก็หยิบแล้วเดี๋ยวมาอุ่นมันก็จะคงจะนุ่ม ก็คงจะกรอบขึ้น
FC ที่รอกาแฟหน่อยค่ะ
ครับ ดูสาวๆ รอดริปกาแฟนนทการการท่องเที่ยวนะครับ นั่งจะคอจะแคอยู่
พี่เพยขา พี่เพย
จ้า จ้า
ค่ะ นั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คืออุปกรณ์ดริปกาแฟตอนเช้าๆ กับนนทการ นนทการรถตู้ VIP มีกาแฟเตรียมมาเรียบร้อยนะครับ นี่ดูข้าวหวดน้อย มีเตา มีกาเรียบร้อยนะ ตอนนี้รอน้ำเดือด มีหนมด้วย หนม หนม นี่กาแฟแบบไหนมีหมด
ตัวเองเหรอครับ
เวลานั้นก็เนี่ย รอน้ำ บรรยากาศการดริปกาแฟตอนเช้าๆ ที่ริมแม่น้ำโดนแค
ก็บ่เป็น มีแต่บอกว่าเบิด
กระดาษ ขอกระดาษเนี่ย เนี่ยนะกระดาษ
ได้แล้วบ่คะ
สาธิต สาธิต
นั่นแหละ
เทก็ไม่เท
เทเลย เทเลย
ค่อยๆ ค่อยๆ
เดี๋ยวหมดขาด
ดริปกาแฟ
ว่ามันจับ ย่านเราฮ้อนอยู่หรอก
บ่ฮ้อน
ขอบคุณค่ะ
ฮ้อนก็วางเด้อป๋าเด้อ
บ่ฮ้อน
อีหยังล่ะ ผ้าหลุดลงนี่ หมู่สิได้กินกาแฟแซ่บ
โอ้ย ใส่กินอยู่
มันเป็นตา
แซ่บ ตัวล่ะ ผ้าหลุดลงนี่ โอ้ กาแฟจะมันแซ่บอะที่ว่า
คันเป็นตาแซ่บจัง คันมันสู้ มันอันนั้นมัน